สวัสดีครับพบกับผมเด็กบ้านๆทางนะ Channel นะครับ วันนี้เรามีนัดส่งเหล็กลูกค้านะครับ ที่เขื่อนที่บดินทร์จินดานะครับ วันนี้เที่ยวแรก เดี๋ยวจะพาไปติดตามชมบรรยากาศของบ้านลูกค้านะครับ วันนี้ว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลย ถึงแล้วนะครับ ทางเข้าบ้านลูกค้า นี่ครับทางเข้าบ้านลูกค้า ป่ายางครับข้างๆเป็นป่ายาง นี่นะครับทางเข้าส่งของลูกค้านะครับผม นี่นะครับทั้งป่ายางทั้งต้นกล้วยนะครับ ทางก็จะแคบๆหน่อย ถึงแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พาชมบรรยากาศบ้านลูกค้าครับ มีแต่กล้วยไม้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสวัสดีครับ